สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโต วันนี้ก็มาพบกันในข้อ Bitkub นะครับรับคลื่นอีเลียยังไงนะครับ หลังจากที่ผมได้อัปเดตไปในสัปดาห์ก่อนนะครับราคาก็ มีการปรับตัวร่วงลงมาตามมุมมองที่ให้ไว้นะผมบอกว่าราคามีโอกาสลงต่อตรงโซนนี้ครับ 2433มีโอกาสเด้งได้ราคาก็ลงมาแตะปุ๊บก็มีการดีด นะครับแล้วก็แต่ว่าไม่ถึงแนวต้านที่ให้ไว้นะมีการย่อตัวลงมานะครับแล้วปัจจุบันเนี่ย มีการซึมลงต่อนะผมบอกแล้วว่า Bitkub เนี่ยมีโอกาสที่จะซึมลงนะครับมีเคสโหดๆที่เราเคยคุยกันในคลิปที่แล้วอยู่เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตมุมมองของสถานะคลื่นกันนะครับเช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์นี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในส่วนมุมมองของสถานะคลื่นของตัว Bitkub นะครับ ผมอัปเดตไปล่าสุด ตั้งแต่เดือน 8 นะ 20 เดือน 8 เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตพร้อมๆกันใหม่ ครับเป็นอันนี้เป็นโครงสร้างในภาพใหญ่นะครับโครงสร้างในภาพย่อยต้องไปดูในคลิปอีกทีหนึ่งครับอันนี้เป็นวันที่ 15 แล้ว นะครับไปดูเคสแรกกันก่อนครับกรณีที่เป็น Impulse Wave นะครับ แล้วก็ขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้า มาอยู่ในกลุ่มเทรดพูดคุยแผนของคริปโตแล้วก็ทองคำนะเลื่อนมาที่ด้านล่างของจอนะจะมีในส่วนของตัว คำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ และเลื่อนลงมาด้านล่างจะมีในส่วนของตัว ไลน์กลุ่มพูดคุยแผนตรงนี้จะเป็นไลน์ไว้พูดคุยแผนของคริปโตแล้วก็ทองคำจะมีการอัปเดตมุมมองของสถานะคลื่นไอเดียในการเทรดนะใครที่อยาก มีเพื่อนเทรดอยากมีการแชร์มุมมองเข้ามาพูดคุยกันเทรดคนเดียวอยู่แล้ว อาจจะ อยากได้มุมมองเป็นตัวแบบ confirm หรือเป็นตัวช่วยในการวิเคราะห์ทำให้เราอาจจะมีความละเอียดรอบคอบมากขึ้นนะเพราะบางคนเทรดคนเดียวอาจจะมีบางจุดที่คนอื่นเห็นบางจุดที่เรามองพลาดไปอาจจะเอามาประกอบกันอาจจะทำให้การเทรดดีขึ้น ก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับเงื่อนไขการเข้ากลุ่มสอบถามมาทางแอดมินส่วนคนที่มีบัญชี exness อยู่แล้วนะครับเพียงแค่ แจ้งย้ายผู้ดูแลมาที่หมายเลข 116313โทษทีครับ11631383นะแจ้งย้ายผู้ดูแลมาที่หมายเลขนี้หรือสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมกับทางเจ้าที่ exness ทางแชทหรือถ้ามาสอบถามในส่วนของตัวไลน์ได้ ในส่วนของคนที่เป็นมือใหม่อยากจะเริ่มต้นลองเทรดคริปโตหรือว่าทองคำก็ คลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะจะเป็นลิงก์ไว้เทรดไม่ว่าจะเป็นคริปโตบิตคอยน์อีเธอเรียมไลคอยน์ Dogecoin หรือว่าจะเป็นในส่วนของทองคำ ดัชนีหุ้นอเมริกาดัชนีหุ้นยุโรป ดัชนีหุ้นจีนนะครับมีให้เทรดค่อนข้างหลากหลายทำกำไรได้ทั้งฝั่งขึ้นและก็ฝั่งลงนะใครที่เทรดแนวฟิวเจอร์อยู่ ลองเปิดเทรดดูแล้วก็จะพบกับความสนุกเพราะว่าตลาดมีค่อนข้างให้เลือกค่อนข้างหลากหลายนะครับเทรดได้ทุกวันนะตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับจันทร์ถึงศุกร์ก็อาจจะเทรดสินค้าอย่างหุ้น ไปแต่เสาร์อาทิตย์มีคริปโตให้เทรด นะครับประมาณนี้ ก็คลิกลงลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับ กลับมาที่กราฟของตัว Bitkub อันนี้เมื่อสักครู่ผมได้อัปเดตตัวทองคำไปใครที่อยากได้มุมมองไอเดียเพิ่มเติมก็ลองเข้าไปดูได้นะเดี๋ยวผมอัปโหลดลง กลับมาที่ Bitkub ก่อน Bitkub ในส่วนของ Time Frame Month ผมนี้ผมขอลบออกก่อนแล้วกัน ในส่วนของภาพของ Time Frame Month นะครับ ราคาขึ้นไปถึงจุด สูงสุดช่วงที่ฮิตๆนะครับ ช่วงที่ฮิตแล้วก็ลงมากลับมาสู่จุดเริ่มต้นเดิมนะครับแทบแบบหมดมูลค่าเลย นะครับถือว่าโหดนะครับโหด ใครที่ติดข้างบนนี้ก็คงหนาวนะครับหนาว ทีนี้ในส่วนของชุดนี้นะครับมุมมองของคลื่นนะครับผมแบ่งออกเป็น2 segment ใหญ่ๆก็คือกรณีที่ wave 1จบกำลังปรับ wave 2หรือ A นะครับ ก็แบ่งออกเป็น2เคสได้ปรับ wave 2จบ กับปรับ wave 2ไม่จบปรับ wave 2จบแบ่งออกเป็น นอนขา A จบย่อ B ซึ่งเคสเนี้ยน่าจะถูกตัดไปแล้วเพราะว่าราคาเนี่ย มันมีการทำ new low แต่มันจะมีอีกมุมมองหนึ่งก็คือเป็นการแยก segment เหมือนกันนะเพราะตรงนี้มันมีโครงสร้างมีความใหญ่ ถ้าเทียบเนี่ยอาจจะแยกชุดคลื่นกันได้อยู่ นะครับตรงนี้อาจจะเป็น A วงเล็บ ตรงนี้อาจจะเป็น A น้อย นะครับ A น้อยแล้วกำลังลง B น้อย เพื่อขึ้น C น้อยเพื่อให้จบ B วงเล็บชุดนี้ ผมมองว่าไอ้เคสที่ไม่จบเนี่ยเป็นแบบนี้ได้ นะครับเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันซ้ำกับอีกเคสหนึ่งไหม นะครับในเคสที่มันจบมันถูกทำลายไปเรียงกับ wave 2ไม่จบ นอนขา A rebound B เพื่อลงขา C เดี๋ยวไปดูเคสนี้หน่อย A B เพื่อลงขา C ผมให้มุมมองนี้ ถ้าจะลงก็คล้ายๆกับ pattern สามเหลี่ยมก็คืออาจจะเป็นคลื่น1ขยายนะครับ แล้วก็อาจจะลงเป็น A โทษครับ เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5ค่อยๆซึมลงมาแบบนี้ ผมมองว่าเคสเนี้ยพอรับได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็น A rebound B ลง C ก็ได้อาจจะเป็นรูปแบบของ diagonal ก็ได้ diagonal หรือ terminal นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ ขา A rebound B เพื่อลง C ตอนนี้กำลังลงขา C อยู่พอรับได้เคสนี้เป็นไปได้ ส่วนเคสที่นอนจบ ขา A ย่อ B เคสนี้ก็เป็นไปได้แต่มันจะ ก้ำกึ่งนะครับก้ำกึ่ง ทั้งสองเคสจะ support ในการลงทั้งคู่นะ แต่แค่เคสแรกเนี่ย อาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อส่วนเคสเนี้ยลงต่อได้เลยถ้าจบขา C ก็ลุ้น D ก็ถ้าในอันนี้จะจบ B ก็ลุ้น C แต่เดี๋ยวไปวัดกันอีกต่อหนึ่งว่าถ้าในขอบเขตของ C เนี่ยไอย่อ B เนี่ยไอไม่ควรเกินเท่าไหร่แล้วก็ชุด rebound ของ C อันนี้คือการแกะ Elliott Wave ที่แท้จริงก็คือเอาแล้วค่อยเอาขอบเขตของทฤษฎีเนี่ยมาช่วยจับในการวิเคราะห์ว่ามันเกินขอบเขตของสถานะคลื่นไหนแล้วค่อยตัด choice นะครับ ทีนี้ในเบื้องต้นผมดูแล้วผมขอตามเป็นเคส เคสที่2แล้วกัน diagonal นะครับ diagonal คือ ตามเป็น non ก็คือ A จบ rebound B เพื่อลงขา C นะครับผมเปลี่ยนเป็น diagonal แล้วกัน diagonal นะครับ ทีนี้ ชุดนี้นะครับคือขา C ใช่ไหมเรามาตามเทรนขาลงชุดนี้ต่อ ผมก็เลยมองว่าตัวนี้คือขา A ทั้งหมดนี่คืออาจจะเป็นขา B A B C จบ B ทั้งหมดนี่คืออาจจะลงขา C นะครับเดี๋ยวมาตามว่าขา C มีโอกาสส่วนตัวเนี่ยมองเป้าไว้ที่โซนน้อยๆตัวเนี้ยคือขา C ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้ว target ขา C นะครับถ้าเราวัดจากชุดนี้ เป้าจะอยู่ที่ประมาณ148ถึง 200% นะครับ แต่ว่าจบตรงนี้ได้ไหมก็ได้อยู่นะแต่เดี๋ยวเราต้องระวังโครงสร้างตรงชุดนี้นิดนึงนะครับ ว่ามันมีความใกล้เคียงหรืออย่างไรเดี๋ยวผมเขียน scale degree ไว้ก่อนนะครับ ดีกรีที่1นะครับ A rebound B เราตามขา C ดีกรีที่1 D1 นะครับ D1 ตามขา C ดีกรีที่2ดีกรีที่2นะครับตรงนี้อาจจะมี A ย่อย B ย่อยลง C แล้วจะเป็น wave 1 wave 2เพื่อลง wave 3ซึ่งตอนนี้มันจะถึง168ไหมตอนนี้ยังไม่ถึงนะแต่ว่าบริบทของ2เนี่ย ดูจากโครงสร้างของราคามันเหมือนไม่ได้มีการเก็บของนะมันอาจจะเข้าข่ายขอบเขตของ non อยู่ ผมอาจจะตามเป็นเคส non ก่อนนะถ้ามันเกินโควต้า168เมื่อไหร่เนี่ย อาจจะให้น้ำหนักของ impulse นะครับ ก็คือ A rebound B เพื่อลง C ก็คือตามขา C อีกในดีกรีนี้อีกทีหนึ่ง จาก B มา C เดี๋ยวเรา drop ไปดูโครงสร้างจากจุดเริ่มต้นที่ 68.50 นะครับ เพื่อ drop ไปดู time frame week นะครับ ซึ่งถ้าเรา drop มาดูขา C ตรงนี้เราเห็นแล้วว่ามันมีการลงเป็นเทรนอยู่นะก็คือ A B C นะครับซึ่งอาจจะถ้า C จบอาจจะเห็นการ rebound แรงๆของโครงสร้างถ้าจุดนี้เป็นขา D ใหญ่นะครับจำได้ไหมดีกรีที่ 1 จบ C ไป D อาจจะเห็นเพราะฉะนั้นระวังภาพของการ rebound แรงๆด้วยในภาพใหญ่เพราะฉะนั้นผมมองว่า downside ในการลงเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะแล้วเพราะฉะนั้นใครที่ติด อยู่ก็อาจจะให้ระมัดระวังค่อยหาจังหวะถัวเพิ่มนะครับแล้วค่อยถ้าเด้งมาแล้วมันมีกำไรออกได้ก็อาจจะออกไปก่อน นะครับ ดูขา C ตัวนี้ก็มองเป็น A rebound B ลงขา C ในดีกรีที่ 3 ก็เจอขา C อีกนะครับ โทษครับตัวนี้ไปแล้ว เจอขา C เอามาดูดีกรีที่ 4ดีกรีที่ 4 นะครับจุดเริ่มต้น ชุดนี้ A B C เดี๋ยววัดเป้าคร่าวๆก่อนนะ เป้าคร่าวๆถ้าดูจากเป้าเนี่ยผมมองว่า ชุดนี้ถึงนะ เป้าจะอยู่ที่29ถึง35ก็ถึงแล้วนะอันนี้ไม่แน่ใจเป้าตรงไหนเดี๋ยวเราไปก่อน เป้า target ในการลงของขา C ชุดนี้ตอนนี้ถึงแล้ว อาจจะลงได้อีกถึง29นะแต่ว่ามันก็มีไส้ที่แหย่มาแล้วนะ ถ้าสังเกตดีๆผมมองไอ้ชุดนี้มันแหย่ไส้มาแล้วป่ะ ผมขออนุญาตลบก่อนนะมันบัง ยังไม่ได้แหย่ไส้มาแต่ชุดเนี้ยแท่งเนี้ยมาถึง โอเคคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูชุดนี้ต่อนะครับเพื่อหาดีกรีที่5ดีกรีที่4ว่าขา C เนี่ยมันเล่นโครงสร้างอะไรอยู่ A B C ชุดนี้ ซึ่งไอ C ตรงนี้ที่เราตามดีกรีที่4มันอาจจะแบ่งเป็น A B C X A B C ก็ได้เจอนอนอีกชุดหนึ่งได้ไหมได้แต่ถ้าเป็นโครงสร้างของ C ในภาพใหญ่ที่เรามองเป็นรูปแบบของ diagonal ผมมองว่าไม่ควรเกิดเคสนอนนะครับ ผมมองว่าตัวเนี้ยถ้าจะเป็นเคสจริงๆควรจะ rebound แรงๆถ้าจบนะครับเพื่อเป็นขา D แล้วค่อยลงขา E ประมาณนี้ นะครับก็คือถ้าจบตัวนี้อาจจะเห็นการ rebound อย่างน้อยก็คือขา C เป็น X หรือเป็นขา D ใหญ่เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ต่อไปดู time frame week ครับ พอ drop ไปดู time frame week โครงสร้างของราคาชุดนี้ โครงสร้างของราคาชุดนี้ ตอนเนี้ยที่เราตามมาผมก็เลยมองว่าไอ้ขา C ใช่ไหมในดีกรีที่ 4เนี่ยก็แบ่งโครงสร้างย่อยอาจจะเป็นชุดนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น impulse ไหมเป็น wave 1 wave 2เดี๋ยวลองเช็คว่า3ขยายไหม เช็คก่อนเลย ถ้า3ขยายเป็นอาจจะเป็น impulse ได้ 3พอเข้าข่ายของ 3x อนุโลมนะ ประมาณเกือบเกือบ168ถึงเท่าไหร่ครับ138.2ถือว่าพอเข้าข่ายได้อยู่เก็บของก็พอไม่ได้สวยงามมากแต่พออนุโลมได้เดี๋ยวลองตาม impulse ก่อนนะครับ1 wave 2ตัวนี้คือ 3x ตัวนี้คือ wave 4ตัวนี้กำลังลง wave 5ซึ่งถ้าตัวนี้เป็น wave 5จริงนะครับ ขอบเขตในการลงของ wave 5นะครับถ้าเทียบจาก2ประมาณ 38.2 ถึง 64.8 เนี่ยตอนนี้ก็คือเป้าเดียวกันนะประมาณ 32 เนี่ยอาจจะมีโอกาสลงมาถึงได้ หรืออย่างน้อยก็ 28 29 ก็เป็นโซนเดียวกันกับแนวรับภาพใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าชุดนี้เป็น wave 5เนี่ย เห็นแท่งเทียนกับตัวของ day หรือ 4 ชั่วโมงเนี่ยอาจจะจังหวะในการเล่นหน้า buy หรือว่าหน้า long ของ Bitkub ลุ้นรอบเด้งนะถ้าโชคดีเป็นขาดีก็ได้เล่นรอบเด้งใหญ่แต่ถ้าเป็นแค่ขา X เพื่อลองต่อก็อาจจะได้เล่นรอบเด้งสั้นๆนะผมมองว่าตรงนี้น่าสนใจ นะครับรอแท่งเทน day กับ 4 ชั่วโมงอาจจะกลับตัวก่อน นะครับแต่ถ้าตรงนี้เป็นเคส non อันนี้คือข้อควรระวังนะครับ ข้อควรระวังก็คือตัวนี้คือถ้าตัวนี้เปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ ชุดนี้ไม่ได้ลงเป็น impulse A rebound B ตัวนี้คือขา C และตัวนี้คือขา X ที่จบ ตัวนี้คือขา A target ในการลงของขา A มันจะโหดกว่า เพราะว่าถ้าตัวนี้คือ B C นี่คือ X ใช่ไหม A ก็คือจะลงด้วยความเร็วแรงกว่านะสังเกตคล้ายๆกับเคสทองคำที่ผมอธิบายไปเดี๋ยวใครลองไปย้อนดูถ้าเคสเนี้ย มันจะเป็น x นะครับ เพื่อลง A เนี่ย เราจะเห็นแท่งแดงพุ่งแรงๆมาเลยนะครับอย่างน้อยถ้าแบบแท่งเห็นแดงใหญ่แบบเนี้ย สันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะเป็นขา A มากกว่าที่จะเป็น wave 5เพราะว่าถ้าเป็น wave 5มันหรืออาจจะต้องทิ้งไส้นะครับเห็นการทิ้งไส้จบแบบเนี้ยโอเคอาจจะพอรับได้แต่ถ้าเกิดว่าปิดเต็มแท่ง เลยนะครับอันนี้ให้ระวังอาจจะเจอขา A ถ้าขา A target ในการลงจะอยู่ 22-26 เลยจะค่อนข้างลึก นะครับเพราะนั้นใครที่เป็นขา buy ต้องระมัดระวังตรงนี้downside ในการลงอาจจะมาได้ถึงนี่ หรือมากกว่าอันนี้คือข้อควรระวังเพราะฉะนั้นแท่งเทียนกับตัวจุด stop ควรมี นะครับเพราะว่าเราเล่นสวนเทรนอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นในดีกรีที่5นะครับที่เราหาคำตอบกันมา ตอนนี้ผมขอตามโทษครับ ผมขอตามเป็น impulse ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอไปดูคะแนนด้านในก่อนนะว่าจะ impulse หรือมากกว่า non ไหมโครงสร้างด้านในใน W time frame day ตอนนี้ขอตามเป็น ลง wave 5ก่อนนะครับ C จบลง wave 5ดีกรีที่5ตาม5ของขา C เดี๋ยวไปตามต่อ W time frame day ครับ ถ้าชุดนี้เป็น wave 5นะครับผมมองว่า ก็ใกล้จบนะ หรือถ้าเกิดว่าอย่างน้อยๆนะถ้ามันจะเป็นขา A เนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นคลื่น1ย่อย เดี๋ยว rebound 2ลง3 4 5ก็ตรงโซนเนี้ยมีโอกาสอาจจะได้เล่นรอบเด้งนะครับถ้าลงมาตรงโซนเนี้ย น่าสนใจในการหาจังหวะเล่นหน้า buy นะครับขึ้นไปแนวรับจะอยู่ที่32ถึงโซนเนี้ยรอแท่งกลับตัวก่อนก็ได้ครับ ถ้าในดีกรีที่5นะครับเดี๋ยวผมเขียนต่อดีกรีที่5ถ้าตามมุมมองของ Impulse ก่อน คะแนน Impulse โครงสร้างด้านใน แต่เว็บ2เนี่ย ไม่ค่อยสวยนะ เนี่ย เว็บ2ไม่ค่อยสวยนะ แต่เป็นแฟลตได้ไหม เดี๋ยวเช็คหน่อยครับ ราคาเป็นซิกแซกด้วยซ้ำ ไม่มีบริบทของการเก็บของ3ก็ไม่ยืด3มันตี ผมถ้าดูทรงเนี้ยผมให้น้ำหนักของเคสนอนนะเพราะฉะนั้นขอเปลี่ยนละกันเป็นตามเป็นเคสนอนนะครับ ตรงนี้คือขา C A B C X A เท่ากับคือขา A ขา A A B C X A B C เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบเนี้ย downside ในการลงอาจจะมีเพราะฉะนั้นอาจจะได้เล่นรอบเด้งแค่ B เพราะฉะนั้น ถ้าช่วงนี้นะครับ คือขา A จริง A B C X A คือขา A ถ้าตรงนี้คือขา A ในดีกรีที่5นะครับ ในดีกรีที่5ชุดนี้อาจจะเป็น non นะ เพราะถ้าเป็น impulse เนี่ย target มันไม่น่าถึงนะครับ target มันไม่น่าถึง เนี่ย A ชุดนี้ B ชุดนี้ C ชุดนี้ A ชุดนี้ อาจจะซึมลงในรูปแบบของ non ได้เพราะฉะนั้น ในดีกรีที่5นะถ้าเกิดว่าเราจะย่อยถ้ามันดีดแรงๆนะครับเกินโควต้าของ A เนี่ยสมมติว่าชุดนี้มันดีด rebound กลับขึ้นมาเยอะหรือเบรก38ได้นะ แปลว่าโอกาสที่มันอาจจะเป็นเคสของการจบก็มีค่อนข้างสูงนะครับแต่ถ้าไม่ถึงเนี่ย แปลว่าพอตรงนี้ถ้าเกิดจบ wave 5มันก็จบตรงนี้ได้นะในภาพใหญ่ถ้าชุดนี้เป็น impulse เคสหนึ่งนะผมพูดถึงไว้เฉย แต่เราเดี๋ยวเรามาดูเคสนี้ก่อนเพราะฉะนั้นตรงนี้ ขา A ในดีกรีที่5มีโครงสร้างที่มี A B C X A ตรงนี้เป็น impulse ได้ไหมเดี๋ยวขอไปดูโครงสร้างด้านในก่อนนะครับ เช็คเป้าของ wave 3ก่อนนะ3ก็ถือว่าใช้ได้นะเป็นคลื่นขยายนะแล้วก็4ชุดนี้โครงสร้างด้านในของ A อาจจะเจอ impulse ได้นะก็คือ wave 1 rebound 2 wave 3 x 4เพื่อลง5นะครับ target ในการลงก็คือโซนนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามีจุดกลับตัว อาจจะจบ ขา A ได้นะครับมีแท่งมาตรงนี้สักแท่งนึงอาจจะจบขา A ได้ ตรงนี้นะครับ A ประมาณครึ่งแท่งหรือเป็น doji เนี่ยน่าสนใจว่าอาจจะจบ A ได้อาจจะเห็นการ rebound ของขา B หรือ X ได้นะครับ แต่ส่วนตัวนะแอบให้คะแนนนะถ้าตรงนี้ เป็น impulse ก็คือ wave 4นั้นเราก็ตาม wave 5ของ A ใช่ไหม ถ้าตัวนี้คือ wave 5เนี่ย ผมมองว่า A มันจะไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่ ในเป้าในการลงนะครับเพราะเป้าในการลงของ A ถ้าชุดนี้เป็น A จริงๆใช่ไหมเนี่ยถ้าเกิดในการลงมันควรจะไปถึงนู่นเลย เนี่ย ซึ่งมันจะไม่สมส่วนผมบอกแอบว่ามันควรจะเป็นนอนนะมันอย่างน้อยมันควรมาตรงนี้ นะครับหรือเห็นการทิ้งแรงๆมาอันนี้จะชัด แอบลังเลถึงเคสก่อนหน้าเหมือนกันว่าตรงนี้จะเป็น impulse อาจจะจบแค่ wave 5ตรงนี้และ rebound ก็เป็นไปได้อันนี้ให้ระมัดระวังไว้ด้วยแล้วกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราตามขา5ถ้า5จบนะครับตรงนี้จบ อย่างน้อยๆนะครับคนที่จะเล่นก็คือ ดี rebound ของขา B เพื่อลง C นะครับหรือถ้าตัวนี้จบ เป็น impulse ก็คือจบ rebound ขึ้นในภาพใหญ่ก็คือจะ rebound แรงด้วย ประมาณนี้แล้วกันเพราะนั้นไอเดียในการเทรด อันนี้เราตาม wave 5ในดีกรีที่5นะครับ เราดับไปดู time frame 4 ชั่วโมงครับ ชุดนี้พอเป็น impulse ได้อยู่นะ ถ้าดูโครงสร้างย่อยตรงนี้ก็เหมือนกับ 5 อาจจะยังไม่จบนะครับ ถ้าเราตามไป 5 ตรงนี้อาจจะเป็นคลื่น 1 2 แล้วนี้อาจจะเป็นคลื่น 3 ที่ยังไม่จบ อาจจะ sell ลงมาต่อเพื่อลุ้นเป้าด้านล่างแล้วเดี๋ยวอาจจะมี 4 5 เพื่อไปถึง target เพราะฉะนั้นแนวรับก็อาจจะรอดูตรงปลายโซนนี้แหละ อันนี้จะเป็น 3 ย่อยของ wave 5 ก็ได้ เป้าอาจจะอยู่ประมาณเนี่ย32 33 โซนเนี่ย หรืออาจจะเป็นลึกๆเลยก็คือโซนด้านล่าง ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนตัวมองว่าถ้าย่อลงมาเนี่ยน่าสนใจครับ หรืออย่างน้อยๆน่าจะประมาณนี้มากกว่า ส่วนตัวรอย่อมาประมาณ ถ้าจุดนี้เป็น impulse 3 4อาจจะยังไม่ถึง wave 5อาจจะลงเป็น non ก็คือ A B C X A B C ผมมองว่าอาจยังมี เพราะฉะนั้นอาจจะส่วนตัวมองว่า 32 33 กลมๆเนี่ยอาจน่าสนใจแล้วกัน ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Bitkub ก็ประมาณนี้ น่าจะพอเป็นไอเดียได้อยู่ ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมาก ใครมีคำถามอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้พูดคุยกันได้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ